ครับ ทรงเมื่อกี้นี้มันกลับมาอีกแล้วครับเนี่ย ขอโทษนะครับที่ตัดผมไปเมื่อกี้นี้ undercut กลับไปถึงบ้านเมียด่ากลับมาให้ตัดใหม่บอกเอา American Love เพราะเป็นทรงหน้าร้อนครับ ดูนะครับใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
เออนี่ มันมันถูกใจ คนตัดแต่ไม่ถูกใจเมียครับ ทีนี้เรามาดูใหม่นะครับ เบอร์สี่ American Love ดูนะครับ ใส่เบอร์สี่ แล้วก็กระทุ่งขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย ดูนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ชอบทรงแบบนี้เมียเขาไม่ชอบ ครับนี่ดูปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ ใช้เบอร์สี่นะปาดออกเลยปาดขอบในออกแล้วมันจะมาพอดีมา balance ให้ balance กันข้างพอดีเลย ดูนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเช่นเดียวกันดูนะครับ เนี่ย ปาดเบอร์สี่ออกเลยปื๊ด ปื๊ด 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 เมื่อกี้นี่เป็น undercut ถูกใจถูกใจแฟนผู้ชายแต่ไม่ถูกใจเมีย เมียไม่รู้คนไหนนะครับอาจจะมีเมียหลายคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแฟนกับเมียนี่มันคนละอย่างกันเนาะครับเนาะ อืมอันนี้เข้าใจตามตามช่างอ้อนนะครับ อย่าไปเข้าใจเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวผมเมียทะเลาะกัน ใช้เบอร์สี่นะครับปาดออก ดูด้านหลังนะครับเบอร์สี่ปาดออก ดูนะครับ เขาจะให้เป็น American Love ให้ได้ เอาเบอร์สี่ปาดออกเลยด้านหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ เมื่อกี้เป็นทรง undercut อย่างสวยเลยนะครับกลับไปบ้านเมียด่ากลับมาใหม่ช่างอ้อน ผมไม่ยอมเสียเงินหลายทีหรอกเสียทีเดียว แล้วก็ตัดให้ผมซะผมจะเอา American Love ผมก็ทำให้นะครับในวิธีตัด วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนิดเดียว แต่ห้ามให้ผมเปียกน้ำนะครับ ถ้าผมเปียกน้ำมันจะตัดยาก อันนี้วิธีของช่างอ้อนแต่ส่วนคนอื่นๆผมก็ไม่ว่าหรอกครับผมเป็นช่างบ้านนอกครับขอบคุณครับ ทีนี้ด้านบนทำยังไงล่ะครับสมมติว่าจะเป็น American Love เนี่ยเราดูนะครับถอดเบอร์ ถอดเบอร์สี่ออก แล้วเอาเบอร์ เบอร์หวีอีโต้เนี่ยไล่นิดนึงข้างบนยาวสองนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้ว ใช้หวีอีโต้ไล่เลยเทียบกับ guideline ด้านล่างที่เราเอาเบอร์สี่ตัดไว้เนี่ย ก็จะเป็น American Love ทันทีเลยครับ นี่เอา guideline ส่วนที่สั้นของเบอร์สี่นี่เป็นแบบ ครับ นี่ นี่ครับนี่คืออเมริกันหนาอเมริกันบางอเมริกันเลิฟใกล้เคียงกันนะครับ จะไปคิดว่าผมพูดผิดพูดถูกผมก็ยอมแหละครับเพราะผมเป็นคน บ้านนอกพูดไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่พูดเตลิดครับเขาเรียกพูดเลยอ่ะ พูดเกินเลยนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ผิดพลาดแต่ จริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ดูนะครับ เอาหวีโต้สางๆนิดเดียวอย่างนี้ แล้วก็ดูด้านหน้าด้านหลังให้เท่ากันฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เท่ากัน นะเห็นไหมครับ ครับนี่ก็เป็นทรงอเมริกันเลิฟแล้ว คือจริงๆเขาตัดทรง undercut ไปแต่ว่าเมียบอกว่ากลับไปตัดใหม่มันเสียเงินฟรีว่างั้น ผมก็เลยมาต้องทำให้อย่างนี้ครับ ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับทรงอเมริกันเลิฟดูนะครับนี่ ดูหน้าตาตอนที่เมียด่าทำยังไงครับพอกลับไปบ้านเมียด่าว่าไงครับ ที่ตัดทรง undercut เมื่อกี้เมียด่ามาว่ามึงกลับไปตัดเดี๋ยวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
<laughs> ทีนี้ดูนะครับหลังตัดเสร็จ เปลี่ยนจากเป็นทรง undercut มาเป็นทรงอเมริกันเลิฟครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ทำตามใจเขาเขาตัดผมเขามาจ้างเราแต่พอ พอผมผิดพลาดมานี่ตอนที่เมียด่านี่เมียทำยังไงครับทำหน้ายังไงครับ <laughs> เมียทำหน้าแบบกัดฟันหรือว่ายังไงครับครับอันนี้แหละครับสวัสดีครับ